พ่อครัวของร้านเบกะอิโรฮะซูชิที่อยู่ข้างๆสำนักงานนักสืบโมริวันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของวากิตะ คาเนโนริหรือเบอร์สองขององค์กรชุดดำอย่างรัม SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ รัมสมาชิกหมายเลข2ขององค์กรซึ่งเขานั้นใช้นามแฝงว่าวากิตะ คาเนโนริโดยวากิตะนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในโคนันปีที่19ตอนที่949ในตอนที่มีชื่อว่าโชว์สืบสวนแบบโอดะข้างบ้านแต่ถ้าพูดถึงการปรากฏตัวที่แท้จริงของรัมนั้นเขาปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นครั้งแรกในโคนันปีที่11ตอนที่549ดำปะทะแดงเดือดภาคบริสุทธิ์ซึ่งในตอนนั้นเขาได้ปลอมตัวเป็นชายแก่เข้าไปนั่งในโกดังร้างซึ่งเป็นสถานที่นัดพบกันระหว่างอากาอิชุอิจิกับยินและในเวลาเดียวกันนั้นที่ FBI วางแผนจับตัวยินอยู่ด้วยแต่แล้วก็กลับทำพลาดเพราะคาเมลนั้นกลัวว่าชายแก่จะมีอันตรายจึงได้ออกไปบอกชายแก่ให้ออกไปจากที่นั่นโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าชายแก่คนนั้นก็คือรัมที่ปลอมตัวมานั่นเองและด้วยเหตุการณ์นั้นเองทำให้อากาอิชุอิจิถูกเปิดเผยตัวจริงและวากิตะ คาเนโนริก็ไม่ใช่ชื่อจริงของรัมเพราะในโคนันฝ่ายที่ 1065 วอดก้าเคยพูดเอาไว้ด้วยว่ารัมได้ปลอมแปลงหน้าตาตัวเองแล้วใช้ชื่อโง่ๆดังนั้นชื่อจริงของเขาก็อาจจะต้องรอการเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามคนดูอย่างเราก็ได้รู้แล้วว่าพ่อครัวซูชิคนนี้แหละก็คือรัมตัวจริงนั่นเองแต่ถ้าจะให้พูดถึงวากิตะ คาเนโนริก็ต้องบอกว่าเขานั้นเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ที่เดิมนานๆจึงเล่ร่อนพเนจรไปทั่วแล้วมาพบกับร้านเบกะอิโรฮะซูชิจึงได้เริ่มเข้าทำงานที่นี่แทนพนักงานคนก่อนที่ประสบอุบัติเหตุจนเข้าโรงพยาบาลนั่นเองแต่นั่นก็คือสิ่งที่เขาบอกมาซึ่งความจริงแล้วนั้นเขาเองก็ตั้งใจมาวนเวียนอยู่รอบสำนักงานนักสืบโมริเพราะอาจมีจุดประสงค์อื่นก็เป็นได้ด้านบุคลิกนิสัยของเขานั้นรัมเป็นชายร่างใหญ่ที่ดูแข็งแรงหัวล้านและนอกจากนี้เขายังสูญเสียตาข้างซ้ายไปแล้วข้างหนึ่งส่วนตอนที่เขาปลอมตัวเป็นวากิตะจะมีผมสีดำสั้นๆมีหนวดรูปสี่เหลี่ยมและมีฟันกระต่ายยื่นออกมารวมไปถึงใช้ผ้าปิดตาข้างซ้ายเอาไว้และเป็นคนที่ถนัดขวาแต่ถ้าพูดถึงลักษณะของรัมที่เราเคยรู้จากปากของคนในองค์กรมาว่าเขาเป็นชายร่างใหญ่ชายแก่หรือชายที่ดูคล้ายผู้หญิงนั้นก็อาจจะเป็นการปลอมตัวของเขาก็เป็นได้ด้านความสามารถพิเศษของรัมรัมนั้นมีความสามารถในการสืบสวนเพราะเขาบอกว่าตั้งแต่เขาเด็กๆเขาชอบเรื่องการสืบสวนมากนอกจากนี้เขายังมีจิตวิทยาในการโน้มน้าวได้เป็นอย่างดีเห็นได้จากที่เขานั้นโน้มน้าวให้คูราโซมาทำงานให้กับเขาและแต่งตั้งให้เธอเป็นมือขวาของเขาอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีความสามารถในด้านของการทำอาหารแต่ก็ไม่สามารถทำอาหารได้บ่อยมากนักเพราะการที่มีตาข้างเดียวนั้นมันอันตรายต่อการใช้มีดนั่นเองก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเรื่องราวของวากิตะ คาเนโนริหรือรัมที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ